พี่ต้องมานั่งรองรับ ความเลวร้าย แล้วนี่มันเป็นพวก คุณทำอย่างนี้มันทำให้เราผมเสียหาย
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่แฟนๆนางงามต่างก็อยากใส่ใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะที่ล่าสุดนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลก็ได้มีการออกมาโพสต์สตอรี่ส้มอีกแล้วนะคะโดยมีข้อความที่โพสต์เอาไว้ค่ะว่าเสียเวลาไปกว่าครึ่งวันเพื่อคุยกับคุณหญิงกอบโกยแบบเผชิญหน้าซึ่งคุณหญิงกอบโกยนะคะเป็นเพจดังค่ะที่ก็มักจะมีการออกมาโพสต์ข้อความถึงบอสณวัฒน์อยู่บ่อยครั้งนั่นเองโดยงานนี้นะคะทางด้านของเพจดังอย่างฉันชอบดูนางงามค่ะได้มีการโพสต์รูปภาพสตอรี่ส้มของบอสณวัฒน์นะคะแล้วก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยบอกว่าแลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแฟนๆนางงามก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวบางก็บอกว่าก็ว่าทำไมเพจแกหายไปอยากรู้ว่าคือใครเห็นด่าคนอื่นมายาวนานก็ไม่มีใครทำอะไรแกได้จัดเลยค่ะบอสซึ่งล่าสุดนี้นะคะทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะพูดถึงประเด็นดังกล่าวโดยก็มีชาวเน็ตนะคะได้มีการถามบอสณวัฒน์กลางไลฟ์เลยค่ะว่ากอบโกยเนี่ยมีสิทธิ์โดนจับไหมซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของบอสณวัฒน์จะตอบว่าอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
กอบโกยมีสิทธิ์โดนจับไหม ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการกฎหมายอยู่แล้วไง วันนี้ให้สิทธิ์เขาแล้ว ที่ให้เขาเปิดหน้า ให้เขาทำคลิปเขาไม่เอาเขากลัว แต่คำกลัวเขาไม่น่าจะจริงอ่ะ เพราะพ่อก็เป็นทหาร แต่เขากลัวมากเลยนะกลัวคนจะรู้จักเขาว่าคือเขาคือใครอ่ะไปเขากลัวมากเลย พอพี่พูดว่า ก็ลงคลิปเปิดหน้า โอ้มึงทำไม่ได้อ่ะมึงทำไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้เลยเอ้าทำไมทำไม่ได้อ่ะแล้วทีแบบด่าพี่อ่ะ แล้วทีโพสพี่แล้วพี่ต้องมานั่งรองรับ ความเลวร้าย แล้วนี่มันเป็นพวก คุณทำอย่างนี้มันทำให้เราผมเสียหาย แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะแอดมินคนอื่นนะ โอเคก็แล้วแต่มึง อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วคนอื่นเสียหายใส่ร้ายคนอื่นหยาบคาย แล้วทำไมอ่ะ แล้วคนอื่นเขาก็รู้จักว่าหน้าผมเป็นใครแล้วทำไมแค่คุณทำมาเยอะแยะคุณจะโชว์หน้าคุณเพราะคุณเป็นคนทำไม่แมนเลยนี่หว่าพูดมันเงี้ย ตกลงไม่เอาไม่ยอมเปิดหน้าเพราะว่ากลัว อ้างว่าพ่อเป็นทหาร ก็บอกก็ไม่เป็นไรงั้นก็ไม่ต้องเปิด ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนงั้นก็ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเปิด อุตส่าห์จะหาทางลัดให้แล้ว ทุกคนไปเอาหมูฝอยก่อนเอาโคตรอร่อยเลยอีก3กระปุกทุกคนรีบไปกด